สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 วันนี้มีทั้งหมด 8 คู่มาฝากกันจะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันเลยครับ คู่แรกวันนี้ครับในรายการ EFL Championship West Bromwich เจอกับ Leicester City ในเวลาตี 2คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็น Leicester City ครับที่เบียดเอาชนะ West Bromwich ไปด้วยสกอร์2-1 ภาพรวม 5 นัดก่อนหน้านี้ที่เจอกัน Leicester City นั้นเก็บเรียบเลยนะครับทั้ง 5 นัดครับคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับสำหรับคู่นี้ส่วนผมมีในใจแล้วครับว่าจะเชียร์ทีมไหนดีนะฮะแต่ว่าขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้ในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงเฉพาะสมาชิกกลุ่มเท่านั้นครับเดี๋ยวผมส่งให้ก่อน 2 ทุ่มทางเข้ากลุ่มคือละ @jk1688 หรือจะคลิกลิงก์ที่แนบไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่ 2 ครับบุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกเจอกับเวเดอร์เบรเมนในเวลา 1:30 เวเดอร์เบรเมนดูทรงวันนี้แล้วโอกาสที่จะแพ้ยับกลับไปเป็นไปได้สูงเลยครับกับการเจอจ่าฝูงที่เข้าฝักเข้าฟอร์มสุดๆตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา 4 นัดก่อนหน้านี้ยิงรวมไปทั้งหมด 18 ประตู พิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วสำหรับคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปไบเยิร์นมิวนิกที่ 3 ลูกครับคู่ที่ 3 ครับในรายการลีกเอิงฝรั่งเศสสตาร์บุกเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยในเวลา 1:45 นาทีเทียบฟอร์มกันแล้วทั้งคู่ก็ดูสูสีกันอยู่นะครับแต่ว่าที่ดูเหนือกว่าจะเป็นสตาร์บุกครับที่เฝ้ารังได้น่าสนใจครับ2นัดล่าสุดชนะแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ด้วยครับภาพรวม9นัดที่ผ่านมาหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในขณะที่โอลิมปิกมาร์เซยฟอร์มเกมเยือนดูไม่ค่อยน่าเชียร์สักเท่าไหร่ครับมีถึง2นัดด้วยกันที่ทำประตูนอกบ้านไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองสตราบูกที่ 0.5 ครับคู่ที่ 4 ครับไปกันที่รายการ Ireland Premier League แชมร็อกโรเวอร์สเจอกับโบฮีเมียนส์ในเวลา 1:45 นาทีครับโบฮีเมียนส์ยังดูไม่ค่อยน่าเชียร์สักเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะเกมเยือนที่เสมอไปถึง4จาก5นัดที่ผ่านมาแถมมีถึง2นัดด้วยกันที่ทำประตูไม่ได้ครับส่วนทางกับแชมร็อกโรเวอร์สที่ทำผลงานได้คงเส้นคงวาเอาแน่เอานอนได้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปแชมร็อกโรเวอร์สที่ 0.5 คู่ที่ 5 ครับดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดเจอกับเดอรี่ซิตี้ในเวลา 1:45 นาทีครับเดอรี่ซิตี้ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าติดเสมอเยอะไปหน่อยครับส่วนทางฝั่งของดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดก็ช่วงหลังถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นครับนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะเชลบอลมา2-1ด้วยครับวันนี้ได้เล่นในบ้านต่อเนื่องไม่น่าแพ้ครับสำหรับเกมในวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองดร็อกเฮด้ายูไนเต็ดที่ 0.25 ครับคู่ที่ 6 ครับเชลบอลเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดในเวลา 1:45 นาทีวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดฟอร์มย่ำแย่ก็จริงครับแต่ว่าเชลบอลเองก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่เข้าฝักเข้าฟอร์มขนาดนั้นครับ2นัดล่าสุดนั้นไม่ชนะใครมาต่อเนื่องแล้วนะครับเชื่อว่าวันนี้เชลบอลน่าจะทำได้เพียงแค่เฉือนชนะครับไม่ข้ามโจทย์ที่ได้มาเผลอๆวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดอาจจะมีทีเด็ดครับที่จะแบ่งแต้มออกไปได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดที่1ลูกคู่ที่7ครับกาเวยูไนเต็ดเจอกับคอกซิตี้ในเวลา 1:45 45 นาทีกาเวยูไนเต็ดเจ้าบ้านไม่ชนะใครมา 5 นัดต่อเนื่องแล้วนะครับคอกซิตี้ก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันครับด้วยความที่คู่นี้คุณภาพไม่ได้หนีกันนักสักเท่าไหร่ครับผมเชื่อว่าเกมในวันนี้น่าจะสู้กันสูสีครับมีโอกาสที่จะจบเจ้ากันไปด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองคอกซิตี้ที่1ลูกครับคู่ที่8ครับลาลิกาสเปนกิโรนาเจอกับเอสปันยอนในเวลาตี 2ครับเอสปันยอนนั้นดูดีกว่าเยอะเลยครับ6นัดที่ผ่านมาชนะไปได้ถึง3นัดด้วยกันถ้าให้เลือกฝั่งแล้วก็ขอเชียร์ทางฝั่งผลงานดีกว่าอย่างเอสปันยอนเชื่อว่าจะบุกมาเอาชนะหรือว่าอย่างน้อยก็แบ่งแต้มออกไปได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองเอสปันยอนที่ 0.25 ครับและนี่คือทั้งหมด8คู่ประจำวันศุกร์ที่26 กันยายน 2568 ครับขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ